ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องวิธีลุยสวนกันอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้จะพาไปชม สวนไร่มันนะครับ ก็เดินทางไปนะครับ เป็นเป็นสวนของตัวเองนะครับ ก็จะได้เอาของไปเก็บไว้นะครับ ก็มาพบกับเรา ช่องวิธีลุยสวนกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยากจะพูดคุยถึงเรื่อง มี ขาดดุลกับสมดุลนะครับ แล้วก็เกินดุลนะครับอ่า ก็คือ เอ่อในการทำ ธุรกิจนะครับ หรือการทำอะไรต่างๆนานาก็จะมี สิ่งเหล่านี้ อยู่คู่กับเราตลอดนะครับ แม้กระทั่งการใช้จ่ายต่างๆนานานะครับ อ่าก็ เรื่องเอ่อการขาดดุลนะครับ อ่า มันก็มี มาตลอดแหละนะครับ เพราะว่าบางทีเรา ใช้จ่ายคิดว่าจะเอาไปลงกับการเกษตรนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องได้มาทำอย่างอื่น อย่างเช่น การใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ การดูแลครอบครัว การกินการอยู่นะครับ การ ใช้ภาระ ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ ที่นอกเหนือจากการทำเกษตรนะครับ หรือว่าการทำธุรกิจ ดังนั้นแล้ว <laughs> ธุรกิจก็ อาจจะ มีการ โยกนะครับ การ เปลี่ยนเปลี่ยนไป เป็นรูปแบบอย่างอื่น ดังนั้นทำให้เงินของเรา หมุนเข้าใน ช่องของการ ทำธุรกิจทำของการเกษตรไม่ไหวไม่ได้นะครับ ดังนั้นแล้ว ถ้า เราจะทำเกษตรหรือทำธุรกิจอย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็ต้องชัวร์ว่า สิ่งที่เราทำทุนไป สิ่งที่เรา หามานะครับ สิ่งที่เรา จะเอาไปคืนเขานะครับ เราก็ต้อง คิดว่า ตรงนี้นี่มันจะคืนได้ไหมนะครับ ถ้าว่า ทำไปแล้วนี่ ไม่มีหนี้สินนะครับ ไม่มีการกู้ยืมเพื่อทำ แน่นอนตรงนี้ก็เราเอาไปใส่ ในการ กินการอยู่การใช้จ่ายนะครับ การท่องเที่ยว การ ทำในครอบครัวหรือต่างๆนานาไปขยายธุรกิจก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเรา เอา เงินที่เอาออกมาจาก เรียกว่า ธนาคารนะหรือว่าการเงิน อื่นๆที่เขาให้เรากู้ยืมนะครับ ที่ให้เรายืมมา เราก็จะ เรียกว่าต้องมีส่วนส่วนหนึ่งที่จะต้องคืนเขานะครับอ่าแล้วก็ส่วนที่มันเหลือเราอาจจะเก็บไว้หรือใช้จ่ายก็ก็ได้นะครับอ่ามันก็มีที่บอกนะครับว่า อ่าถ้า อ่าเราทำแล้วมันขาดดุลนะครับอ่าขาด ขาดแล้วสมมุติมันไม่ใช่พื้นที่ของเราด้วยนะครับอ่าเราก็จะสูญเสียเวลาเหมือนอ่าเลือดที่ไหลออกไปเรื่อยๆนะครับอ่าหรือว่าถ้าเรา อ่าปีนขึ้นมาได้เกินมาหน่อยนะครับอ่า เกินมาหน่อยจริงก็จริงนะครับแต่ว่า อ่า เราสามารถที่จะ อ่า เรียกว่า เลยค่าเช่าแล้วนะครับ ก็ยังไม่พอนะครับอ่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายอื่นอย่างเช่นค่าแรงงานนะครับอ่าพอไหมนะครับอ่าเลยค่าทุนต้นทุนเราไหมนะครับต่างๆนานาแล้วก็จุดคุ้มทุนเรานะครับซึ่งมันก็ เรียกว่ามีความหลากหลายมากนะครับหลายอย่างมากที่เอ่อเราต้องต้องบริหารจัดการดีๆนะครับอ่า ก็ <coughs> เหมือนกันนะครับ ถ้าเรา ทำเกษตรแล้วเช่าที่เข้ามานะครับอ่าอย่างเช่นแถวนี้นี่ตั้งแต่พันไปถึง สามพัน สี่พันนะครับต่อไร่ในการเช่าที่นะครับ ถ้าเราเช่าสักสิบไร่นะครับถ้าค่าเฉลี่ยกลางๆก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน เนี่ย อ่า ต่อไร่นะครับสิบไร่ก็เป็นเงินอยู่ สามหมื่น แล้วนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ลงว่าการเกษตรนี่อ่าเรา สามารถที่จะ ได้ผลผลิตกำไรขนาดไหนนะครับ ขนาดต้นทุนในการเช่านะอย่างขนาดนี้นะครับในต่อปีนะครับต่อปีนี่ สามหมื่นแล้วนะครับ สมมุติเราจะทำมันสำปะหลังนะสิบไร่นะครับ เราต้องลงทุนกับ เรียกว่าท่อนพันธุ์อีกนะครับท่อนพันธุ์นี่ก็ ต้องซื้อนะครับเหมาซื้อเขานะไร่ละสามถึงห้าร้อยนะครับอย่างอย่างต่ำนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ เราต้องหาคนงานมาปลูกนะครับ มา เสียหญ้านะครับ เราต้องหา รถไถนะครับมาไถมากบนะครับมา เพื่อให้ ให้ จัดการดิน พวกนี้ให้ได้เรียบร้อยนะครับให้ต้น ท่อนพันธุ์นี้ใหญ่นะครับ รวมถึง ปุ๋ยนะครับต้องมีปุ๋ยในการ บำรุงดูแลรักษานะครับ ซึ่งก็ ต้องใช้จ่ายอีกนะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ก็ มีความหลากหลายนะครับอ่าหลากหลายมากนะครับอ่าอย่างเช่นตอนนี้นี่ น้ำไม่มีนะครับ ก็ถ้าปลูกต่างๆนานานี่ก็ต้องคิดถึงว่า สภาพดินที่ไม่มีน้ำนี่ อะไรที่จะปลูกได้อ่าแล้วก็ จะปลูกได้ขนาดไหนนะครับแต่มันสำปะหลังนี่ก็ยังเจียนเจียนจนเจียนนะครับ นี่ก็คือต้นทุนทั้งหมดทุกอย่างนะครับ ถ้าเราคุมไม่ดีนะครับ เราก็จะต้องเสีย สูญเสียเอ่อเขาเรียกว่าขาดทุนนะ <laughs> อ่าทำยังไงเราถึงจะปิดประตูขาดทุนได้ ดังนั้นก็มันต้องขึ้นอยู่กับอ่า ปัจจัยของเราหลายอย่างนะพี่น้องนะก็เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนนะพอดีมาถึงสวนแล้วนะครับ ครับ สวัสดีครับ